วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทเรียนจากโจโฉอันครับ คือถ้าพูดถึงสุดยอดนักวางกลยุทธ์แล้วแล้วก็ ชื่อนี้ต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย เราจะมาดูกันว่าเขามองธรรมชาติของมนุษย์ยังไง ในโลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ล้วนๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยโจโฉอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดในแง่ของกำลังรบนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการอ่านเกมคน บอกเลยว่าคนนี้เฉียบขาดที่สุดแล้วล่ะครับ ประโยคนี้ถือว่าเป็นแก่นปรัชญาของโจโฉเลยก็ว่าได้ เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ทุกรูปแบบเนี่ยมันถูกควบคุมโดยหลักการนี้แหละครับคำพูดหรือคำสัญญาอาจจะฟังดูหนักแน่นนะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ขับเคลื่อนใจคนจริง ๆ ก็คือความต้องการส่วนตัว ลองนึกภาพตามก็ได้ครับ ความสัมพันธ์ในที่ทำงานหรือแม้แต่ในกลุ่มเพื่อน พอเป้าหมายมันเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ก็อาจจะเปลี่ยนตามได้เสมอเลย มุมมองของโจโฉเนี่ยไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายซะทีเดียวนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจอย่างมีกลยุทธ์มากกว่า คือในยุคสมัยที่แผ่นดินลุกเป็นไฟ การหักหลังมันเป็นเรื่องปกติมากๆ การมองว่าการกระทำของคนส่วนใหญ่ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการส่วนตัว และสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา มันก็เลยเป็นวิธีมองโลกตามความเป็นจริง เพื่อความอยู่รอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังที่แท้จริงของโจโฉเลยไม่ได้มาจากแค่กำลังทหารอย่างเดียว แต่มันมาจากการมองทะลุคำพูด มองทะลุคำสัญญา ไปจนถึงผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังต่างหาก เขาไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะพูดจาไพเราะแค่ไหน แต่สนใจว่าการกระทำของคนคนนั้นน่ะจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อเป้าหมายใหญ่ของเขายังไง นี่แหละครับ คือการมองคนตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความรู้สึก โอเค ในโลกของโจโฉที่มันเต็มไปด้วยการหักหลังเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่า ภัยคุกคามรูปแบบแรกที่เห็นได้ชัดที่สุด ก็คือการไม่ภักดีอย่างเปิดเผยเนี่ย เราจะสังเกตเห็นมันได้ยังไง ก่อนที่มันจะสายเกินไป นี่คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมเลยครับ ของการทรยศที่คาดเดาได้ ลิโป้คือขุนศึกที่ได้ชื่อว่าไร้เทียมทาน เก่งที่สุดในปฐพีเลยก็ว่าได้ แต่ประวัติของเขานี่สิ กลับเต็มไปด้วยการหักหลังเจ้านายของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า พฤติกรรมของลิโป้เนี่ยมันเป็น pattern ที่ชัดเจนมากเลยนะ คือเขาไปสาบานว่าจะภักดีต่อตั๋งโต๊ะใช่ไหมครับ แต่พอได้ข้อเสนอที่ดีกว่าจากอองอุนปุ๊บ เขาก็หันกลับมาสังหารนายตัวเองได้ทันทีเลย ซึ่งนี่เป็นบทเรียนสำคัญที่โจโฉยึดถือมาตลอดเลยครับ นั่นก็คือ พฤติกรรมในอดีตคือตัวทำนายการกระทำในอนาคตได้ดีที่สุด ไม่ใช่คำพูดสวยหรูในปัจจุบัน ประเด็นสำคัญของเรื่องลิโป้เลยนะ ก็คือเราต้องให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่าคำพูดเสมอ โดยเฉพาะจากคนที่ชอบป่าวประกาศความภักดีของตัวเองเนี่ย ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษจำไว้ให้ดีเลยครับว่า คนที่เคยสาบานว่าจะภักดีจนวันตาย อาจจะเป็นคนเดียวกับที่กำลังลับมีด รอลับหลังเราอยู่ก็ได้ เอาล่ะ จากคนทรยศที่เห็นกันชัดๆแบบลิโป้เนี่ย ทีนี้เราจะมาดูกันต่อถึงภัยที่มันอันตรายกว่า และแยบยลกว่านั้นอีก นั่นก็คือศัตรูที่ปลอมตัวมาในคราบของมิตร และพันธมิตรนั่นเอง อยากให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ระหว่างศัตรูที่ประกาศตัวชัดๆเลยว่า ฉันคือศัตรู กับเพื่อนที่ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง คิดว่าแบบไหนกันแน่ที่น่ากลัว แล้วก็รับมือได้ยากกว่ากัน แน่นอนครับว่าศัตรูที่แฝงตัวมาในคราบมิตรเนี่ย อันตรายกว่าหลายเท่าเลย เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะเจตนาของพวกเขาถูกปิดบังไว้นะสิ แล้วที่ร้ายกว่าคืออะไรรู้ไหมครับ พวกเขารู้จุดอ่อนของเรา และพร้อมจะโจมตีในตอนที่เราเปราะบางที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือสุมาอี้ ที่แซงทำเป็นภักดีต่อตระกูลโจมานานหลายปี แต่เบื้องหลังกลับค่อยๆ วางแผนอย่างเงียบๆ เพื่อยึดอำนาจในท้ายที่สุด ขนาดพันธมิตรอย่างเป็นทางการก็ยังเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเลยครับ ดูอย่างซุนกวนกับเล่าปี่สิ เคยจับมือกันเพื่อโค่นล้มโจโฉในศึกผาแดงที่ลือลั่น แต่พอเป้าหมายร่วมกันสำเร็จ ผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายก็เปลี่ยนไปทันที สุดท้ายซุนกวนก็หันมาโจมตีกวนอู แม่ทัพของเล่าปี่ เหตุการณ์นี้มันตอกย้ำปรัชญาของโจโฉได้ชัดเจนสุดๆ ไปเลยว่า ในสนามรบแห่งอำนาจเนี่ยไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรจริง ๆ มีแต่ผลประโยชน์ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเท่านั้น และนี่คือข้อสรุปสำคัญของหัวข้อนี้เลยครับ คำเยินยอ การแสดงความภักดีที่มันดูเกินจริง บางทีมันอาจจะเป็นแค่อาวุธที่ศัตรูใช้เพื่อให้เราตายใจ ก่อนที่จะเล่นงานเราในจังหวะที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เอาล่ะ พอเรารู้จักภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ แล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกลยุทธ์ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ซึ่งเราถอดบทเรียนมาจากภูมิปัญญาของโจโฉนี่แหละ เพื่อใช้รับมือกับโลกที่มันซับซ้อนใบนี้กัน แนวคิดนี้เรียกว่าเสือซ่อนเล็บ มันคือกลยุทธ์ของการแสดงความสามารถให้คนอื่นเห็นนะ แต่ซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงเอาไว้ จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ การเปิดเผยความสามารถทั้งหมดของเราออกมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เรากลายเป็นเป้าหมายของคนอื่นที่รู้สึกว่าถูกคุกคาม และอาจจะนำภัยมาสู่ตัวโดยไม่จำเป็นเลยครับ นี่คือคำแนะนำที่ชัดเจนและเอาไปใช้ได้จริงเลยนะ ข้อแรกคืออย่าเพิ่งเปิดไพ่ทั้งหมดในมือพร้อมกัน ข้อ สอง ปล่อยให้การกระทำมันพูดดังกว่าคำโอ้อวด สาม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยให้คนอื่นได้เฉิดฉายบ้าง และสุดท้ายคือ ต้องเข้าใจว่าบางครั้งการถอยหนึ่งก้าวอาจจะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเดิม คนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่โชว์เพาทั้งหมดออกมาตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปิดเผย และเมื่อไหร่ควรซ่อน นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือความสำเร็จและความสามารถเนี่ย ต่อให้มันมาพร้อมกับคุณธรรมอย่างเล่าปี่ก็ตาม มันก็ยังสร้างศัตรูและความอิจฉาได้อยู่ดี บางคนไม่ได้เกลียดเราเพราะเราทำอะไรผิดนะ แต่เกลียดเพราะเราทำดีเกินไป หรือเก่งเกินไปต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เลยว่า ความอิจฉาและการต่อต้านเนี่ยมันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันคือผลพลอยได้ตามธรรมชาติของความสำเร็จต่างหาก สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือ บทเรียนทั้งหมดนี้ไม่ได้สอนให้เราไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ แต่สอนให้เรามีปัญญาในเชิงกลยุทธ์ เพื่อบริหารจัดการความไว้ใจและป้องกันตัวเองต่างหาก โจโฉไม่ได้ระแวงทุกคนไปหมด แต่เขารู้จักบริหารความเชื่อใจอย่างชาญฉลาด และบทสรุปของเราในวันนี้ ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขบคิดเนี่ยแหละครับ ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย การเป็นที่รักที่ใครๆก็ชื่นชอบ กับการเป็นที่น่าเคารพยำเกรง แบบไหนกันแน่ที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายได้ดีกว่ากัน ก็ลองนำปรัชญาของโจโฉไปปรับใช้กับเส้นทางของแต่ละคนกันดูนะครับ